สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะจะมาสอนการหามวลโดยใช้การเทียบแฟกเตอร์นะคะ โจทย์ในหน้าจอนะคะบอกว่าซัลฟูริกเนี่ยจำนวน ศูนย์จุดห้า โมลนะคะเขากำหนดให้นะคะ S ไฮโดรเจนมีมวลต่อมวลเป็นหนึ่ง ซัลเฟอร์เป็นสามสิบสองนะคะ ออกซิเจนเป็นสิบหกนะคะ ซึ่งในสารประกอบตัวนี้นะคะเขาบอกว่าให้หา O หน่อยว่ามี O เนี่ยหนักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเกิดเราวิเคราะห์โจทย์นะ ในสารประกอบซัลฟูริกตัวนี้นะคะ ในซัลฟูริกหนึ่งโมลจะมีมี O กี่อะตอมคะ มีสี่อะตอมใช่ไหม ซึ่งเวลาที่โจทย์นะคะเขาเนี่ย ให้หามวลหรือว่าหาอะไรแล้วแต่เนี่ย เราวิเคราะห์ก่อนว่าเขาให้อะไรมา ให้โมลมา เราก็เขียนไปเลย ศูนย์จุดห้า โมลนะคะ ของสารประกอบตัวไหนคะ ของซัลฟิวริกนะคะ คูณกับตะกี้บอกไปแล้วนะคะว่า ในสารประกอบตัวนี้เราพบสี่อะตอมของออกซิเจนใช่ไหม โมลของออกซิเจนนะคะ ในสารประกอบหนึ่งโมลนะคะ ของซัลฟิวริกนะคะ คูณกับเราต้องการหามวลของออกซิเจนใช่ไหมคะ ในหนึ่งโมลของออกซิเจนนะคะ จะมีน้ำหนักเท่ากับเท่าไหร่ สิบหก กรัมของออกซิเจนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ตัดหน่วยนะคะ โมลตัดโมลนะคะ จะได้น้ำหนักของออกซิเจนนะคะ ที่มีในสารประกอบซัลฟิวริกเป็นเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า คูณสี่เป็นสอง สองคูณสิบหกเป็น สามสิบสอง กรัมของออกซิเจนนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะคะ ครูเนี่ยจะเพิ่มโจทย์ให้อีกหนึ่งข้อนะคะ มาต่ออีกหนึ่งข้อนะคะ คลอโรฟอร์มเนี่ยหนัก ห้าสิบ กรัมนะคะ จงหามวลของคลอรีนนะคะ ในโจทย์ข้อนี้สังเกตดูว่านะคะ คลอรีนเนี่ยมันจะมีเท่าไหร่คะ มีสามอะตอมนะคะ ซึ่งตรงนี้โจทย์เขาให้จำนวนมวลมานะคะ เราต้องเปลี่ยนมวลของสารเนี่ยให้กลายเป็นมวลก่อนนะคะ กำหนดให้คาร์บอนหนึ่งตัวหนักสิบสอง เอส หนึ่ง คลอรีนหนัก สามสิบห้าจุดห้า นะคะ เราก็เริ่มเขียนเลยนะคะ เราจะหา G นะคะ หาจำนวนกรัมของคลอรีนนะคะ เริ่มต้นนะ ห้าสิบ กรัมนะคะ ของคลอโรฟอร์มนะคะ คูณกับในหนึ่งโมลของคลอโรฟอร์มนะคะ มีมวลโมเลกุลหรือว่ามวลต่อมวลเท่าไหร่นะคะ ก็เป็น หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า กรัมนะคะ ของคลอโรฟอร์มนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้า มาจากไหนนะคะ สังเกตดูนะ คลอรีนสามอะตอมใช่ไหม สามคูณกับ สามสิบห้าจุดห้า นะคะ บวกกับนะคะ คาร์บอนหนึ่งตัวหนักสิบสองนะคะ บวกกับ S หนักหนึ่งนะคะ จะได้นะคะ มวลโมเลกุลเป็น หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า กรัมนะคะ คูณกับนะคะ ในสารประกอบตัวนี้ต้องการหาน้ำหนักของคลอรีนใช่ไหมคะ มีคลอรีนเนี่ยสามโมล ในสารประกอบเท่าไหร่คะ หนึ่งโมล แล้วก็หนึ่งโมลนะคะของสารตัวนี้นะ ของคลอรีนนะคะหนักเท่าไหร่ สามสิบห้าจุดห้า กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราทำการตัดหน่วยเลยนะคะ กรัมตัดกรัม โมลตัดโมลนะคะ จะได้ว่าสารตัวนี้หนักเท่าไหร่คะ ห้าสิบ คูณสาม คูณ สามสิบห้าจุดห้า แล้วก็ไปหารด้วย หนึ่งหนึ่งเก้าจุดห้า นะคะ จะได้ว่าในสารประกอบคลอโรฟอร์มนะคะ จะมีคลอรีนหนักอยู่ประมาณ สี่สิบสี่จุดห้า กรัมนั่นเองค่ะ